สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนก็คือ เอาน้ำพริก ของปักษ์ใต้นะคะ น้ำพริกขนมจีนนะคะ ใส่สองช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็ใช้ หางกะทินะคะ ใช้หางกะทิลงไป กับน้ำพริกแล้วก็ปั่นค่ะ หลังจากนั้นก็เทลงใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อที่ตั้งน้ำ เอ่อ ใส่หม้อนะคะ แล้วก็เอาเนื้อปลา เอ่อ ตะบะนะคะ เนื้อปลาซาบะ ที่ไม่มีกระดูกนะคะ เอาเฉพาะเนื้อค่ะ แล้วก็เทหัวกะทิลงไปครึ่งหนึ่ง เราเหลือไว้นิดนึงอีกนะคะ ไว้เทตอนสุดท้าย ค่ะ แล้วก็นำไปปั่นค่ะ นำไปปั่น ปั่นหัวกะทิพอปั่นเสร็จเราก็เทลงใส่ในหม้อ นะคะ เทลงใส่ในหม้อ ถ้ามันข้นจนเกินไป เราก็เอาน้ำธรรมดาของเราประมาณสักครึ่งแก้วนะคะ ผสมลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนเพื่อที่จะให้เขาอยู่เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วเราก็เพิ่มเกลือสักครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็ผงปรุงรสอีกนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะ ใช้ไฟกลางก็ได้นะคะ ส่วนลูกชิ้นปลาปลากรายนะคะ เราก็เอาจะนำมาลวกก่อนหรือว่ามาต้มนะคะ เพื่อที่จะได้ดับกลิ่นคาวของปลาค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ใบมะกรูดที่เราฉีกใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มะกรูดค่ะ ใส่พริกเป็นเม็ดโรยลงไปด้วยค่ะ ประมาณสักสิบเม็ดค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาลูกชิ้นปลากายนะคะ ค่ะ เอาไปต้มรวมกับ น้ำยาขนมจีนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ไปเอาหัวกะทิค่ะ หัวกะทิที่เราเหลือไว้นะคะ อาจจะเป็นกะทิขวดกะทิกล่องนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความ นัวแล้วก็เพื่อความอร่อยนะคะ ต่อไปก็เป็นขนมจีนที่เรานำมา ทำ ขนมจีนนะคะ แล้วก็มีผัก ผักแมงลัก แล้วก็ ผักกระเฉด มะเขือขาว มะเขือพวง ถั่วงอก ปี ปีกล้วยนะคะ แล้วก็ผักดองค่ะ ค่ะ มีถั่วงอกค่ะ นะคะ แล้วก็ผักนี้อาจจะหลากหลายนะคะ ที่เรามีอยู่ในท้องถิ่นของเราที่สามารถทานได้ก็นำมานะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการชิมปรุงรสก่อนนะคะ ชิมก่อนนะคะ ค่ะ ชิมก่อนนะคะ ค่ะ ลงเข้ากันหมดเลยนะคะ ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก